ครับ หลังจากที่เรารู้ตัวดำเนินการนะครับ ทางคณิตศาสตร์แล้วนะครับ ก็คือพวกบวกลบคูณหารนะครับ บวกลบคูณหาร ต่อไปเนี่ยจะมีตัวดำเนินการขึ้นมาอีกนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเรามาดูกันนะครับ เลยคอมเมนต์กันละกันนะครับ อ่า มีอะไรบ้างนะครับ ได้แก่เท่ากับเท่ากับ นะครับ ไม่เท่ากับ มากกว่า น้อยกว่า มากกว่าเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับ นะครับ ซึ่งใช้เปรียบเทียบตัวถูกดำเนินการนะครับ ที่มีชนิดข้อมูลนะครับ ที่มีชนิดข้อมูลเป็นไบต์ นะครับ char short นะครับ int นะครับ long float นะครับ double อ่า นะครับ ใช้ได้กับชนิดข้อมูลที่เป็น byte char short int long float double นะครับ ซึ่งผลที่ออกมาเนี่ยนะครับ จะมีชนิดเป็น boolean นะครับ มีชนิดเป็น boolean นะครับ แต่ มีข้อกำหนดนะครับ boolean เนี่ย ครับ boolean เนี่ย สามารถใช้ได้แค่สองตัวเท่านั้นนะครับ ก็คือเท่ากับ ไม่เท่ากับนะครับ ค่าจริงเท็จอ่ะไม่สามารถเอามาเปรียบเทียบว่าน้อยกว่ามากกว่านะครับ หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย จะมากกว่าเท่ากับนะครับ ไม่ได้นะครับ ชนิดที่เป็น boolean นะครับสองฝั่งที่เป็น boolean ฝั่งนี้ฝั่งนี้เนี่ยต้องเป็นใช้ได้ใช้ได้กับเท่ากับ กับไม่เท่ากับเท่านั้นนะครับ อ่าต่อไปเราจะมาลองแสดงผลกันดูนะครับอ่ะ ลองหน่อยนะครับ อย่างเช่นอะไรดี ผมสร้างตัวแปร int ก่อนแล้วกัน int a b นะครับ a เท่ากับห้า b เท่ากับ เจ็ด นะครับ สร้างส่วนแสดงผลนะครับ ผมจะเอา a เนี่ยเท่ากับเท่ากับ b นะครับ ผลลัพธ์ต้องออกมาเป็นอะไรครับ เนี่ย a กับ b มันไม่เท่ากันอ่ะมันห้ากับเจ็ดอ่ะมันไม่มีทางเท่ากันนะครับ ผลลัพธ์ก็ต้องออกมาเป็น false นะครับ นะครับ ลองดูคลิก run file นี่เห็นไหมครับ เพราะมันไม่เท่ากับนี่นะครับ เราลองเปลี่ยนเป็นห้านะครับ อ้าว เท่ากับแล้วนะครับ run file เห็นไหมครับ จะเท่ากับเป็น true จริงนะครับ เพราะมันเท่ากันนะครับ ลองดูอีก ไม่เท่ากับ run file เป็น false นะครับ เพราะมันเท่ากันนะครับ ลองเปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เป็น true เพราะว่าไม่เท่ากับนะครับ เนี่ย a กับ b ไม่เท่ากันนะครับ มากกว่าน้อยกว่าก็ได้นะครับ อ่ะ a มากกว่า b แล้วกันนะครับ A มากกว่า B ซึ่งมันต้องเป็น false นะครับ เพราะมันน้อยกว่านะครับ นี่เห็นไหมครับผลลัพธ์ก็ได้มาเป็น false นะครับ ลองใช้อะไรดีนะมากกว่าเท่ากับดูนะครับ มากกว่าหรือเท่ากับนะครับ เปลี่ยนแปลงนิดนึงอ่ะเป็นห้านะครับ อ่ะค่าเท่ากัน ต้องเป็น true นะครับ ถึงมันไม่มากกว่าก็จริงแต่มันก็มีเท่ากับ เห็นไหมครับ มากกว่าเท่ากับ อ่านี่คือใช้นะครับ ซึ่งค่ามันจะเป็น true false นะครับ นี่ค่ามันจะเป็น true false ส่วน boolean ล่ะอ่ะลองเล่น boolean บ้างนะครับ boolean a b นะครับ a เท่ากับ true b เท่ากับ false นะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ จะใช้มากกว่าไม่ได้นะครับ มากกว่าน้อยกว่า น้อยกว่าเท่ากับเนี่ยจะเราจะใช้ไม่ได้ไม่ได้นะครับ เนี่ยอย่างที่มาร์กเอาไว้นะครับ boolean ใช้ได้กับเท่ากับกับไม่เท่ากับเท่านั้น เราเปลี่ยนเป็นเท่ากับดูสิ เห็นไหมครับ ค่าก็จะเป็น false เพราะเป็น true กับ false ค่าไม่เท่ากันนะครับถ้าไม่เท่ากับล่ะ ค่าก็จะออกมาเป็น true นะครับ เพราะไม่เท่ากันนะครับ true กับ false ไม่เท่ากันนะครับ นี่คือการใช้นะครับ ตามนี้นะครับ มีอีกนะครับ อ่าเดี๋ยวก่อนลบก่อน มีอะไรอีกนะครับ นี่คั่นไว้นะครับ มีตัวดำเนินการในแบบหนึ่งครับ เป็นตรรกะนะครับ ซึ่งผลการทำกระทำนะครับ จะได้ชนิดข้อมูลเป็นบูลีนนะครับ ได้แก่อะไรบ้างนะครับ ซึ่งไอ้ทั้งหมดเนี่ย ตัวดำเนินการแบบตรรกะเนี่ย จะใช้กับชนิดข้อมูลที่เป็นบูลีนเท่านั้น อ่า ยังไงนะครับ ยังไง เรามาดูกันนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ มีนี่ not นะครับ not นะครับ ไม่ใช่นะครับ มีอะไรอีก มี and นะครับ and นี่คือเรียกว่า and นะครับ และนะครับ มีอะไรอีกนะครับ มี or หรือนะครับ นี่และหรืออ่ะตัวเดียวก่อนนะครับไอ้สองตัวเนี้ยเนี่ยเราสามารถได้เขียนได้อีกแบบหนึ่งนะครับ คืออะไร นี่ and or ซึ่งเนี่ยเขียนแบบตัวเดียวนะครับ กับเขียนแบบสองตัวเนี่ย มันจะมีค่าเท่ากันนะครับ ซึ่งเป็นตัวดำเนินการที่เหมือนกันนะครับ ทุกประการเนี่ยไอ้สองเขียนตัวเดียวสองตัวเนี้ยจะเหมือนกันทุกประการนะครับ แต่จะหยุดการประมวลผลนิพจน์นะครับ จะหยุดการประมวลผลนิพจน์เมื่อผลลัพธ์ของนิพจน์นั้นกำหนดค่าได้แล้วนะครับ มันคืออะไรนะครับเราจะมาลองดูนะครับ ผมสร้างกันเลย boolean นะครับ boolean boolean a b เหมือนเดิมนะครับ a b a เท่ากับ false ละกันนะครับ a เท่ากับ false b เท่ากับ true จริงเท็จนะครับ อ่า มันต่างกันยังไงนะครับ อย่างเช่น a เนี่ย and b and b นะครับ ถ้าค่า a เนี่ยเป็น false นะครับ ผลลัพธ์ทั้งหมดเนี่ยก็จะออกมาเป็น false เลย โดยที่มันจะไม่สนใจตัวหลังเลยนะครับ เพราะมันเป็น and นะครับ ถ้าข้างหน้าเป็น false ข้างหลังเป็น true ก็จริง เห็นไหมครับ ข้างหลังเป็น true ก็จริง แต่มันจะไม่สนใจนะครับ มันจะเอา false เอาค่า false ผลลัพธ์จะเป็น false เลยนะครับ ลองดู รันไฟล์ เห็นไหมครับ มันจะไม่สนใจตัวหลังเลยนะครับ อ่าเปลี่ยนข้างหลังเป็น false ดิสิ ก็ค่าเท่ากันนะครับ ก็ต้องออกมาเป็น false อยู่ดีนะครับ แล้วถ้าข้างหน้าเป็น true ล่ะ นะครับ ถ้าข้างหน้าเป็น true ล่ะ คลิกขวารันไฟล์ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็น false อยู่ดีนะครับ นะครับเนี่ยมันก็จะเป็น false เพราะค่าใดตัวใดตัวหนึ่งอ่ะเป็น false เนี่ย มันจะเอาค่า false ออกมานะครับ ถ้าตัวแรกไม่มี มันก็จะไปดูอีกตัวหนึ่งเพราะคำสั่งและนะครับ และก็ต้องดูทั้งสองข้างนะครับ แต่เมื่อตัวแรกเป็น false แล้ว มันก็จะไม่ดูตัวหลังเลยนะครับ ถ้าลองเป็น true ทั้งสองอันนะครับ ค่าจริงทั้งสองอัน ผลที่ได้ก็ต้องเป็น true นะครับ เพราะว่ามันและข้างหน้าเป็น true ข้างหลังก็เป็น true นะครับ หน้า true หน้าและหลังนะครับ เป็น true เหมือนกัน ก็ต้องออกมาเป็น true นะครับ เห็นไหมครับ แต่ถ้าตัวแรกเป็น false เนี่ย มันก็จะไปดู มันก็จะไม่ดูตัวหลังเลยนะครับ ผลลัพธ์ก็จะออกมาเป็น false เลย แต่ถ้าตัวแรกเป็น true ข้างหลังเป็น false ข้างหลังเป็นอะไรไม่รู้นะครับ มันต้องก็ต้องไปดูตัวนิพจน์หลังก่อนนะครับ เพราะมันใช้คำสั่งและนะครับ ก็ต้องดูตัวหลังด้วยนะครับ เมื่อตัวหลังเป็น false ก็จะแปลง false ออกมานะครับ ถ้าเป็น true ทั้งสองอัน อ้าว ก็ต้องออกมาเป็น true นะครับ อย่างที่บอกต้องเป็น boolean เท่านั้น ใช้เป็น int ได้หรือเปล่านะครับ อ่านลองดูนะครับ อ่ะ เห็นไหมครับ ใช้ไม่ได้นะครับ ใช้ and ได้ไหม เห็นไหมครับ ไม่ได้นะครับ int ต้องใช้กับพวกนี้เท่านั้นนะครับ ตรงนี้จะเป็นแค่ boolean นะครับ boolean เท่านั้น นะครับ ครับ เราจะมาอ่ะก๊อปให้ดูหน่อยนะครับอ่ะเป็นไว้เปรียบเทียบนะครับ นี่ นะครับ สรุปของเรื่องนี้เลยนะครับ ก็คือมีอะไรบ้างนะครับ เท่ากับเท่ากับไม่เท่ากับมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าเท่ากับน้อยกว่าเท่ากับใช้กับ byte char short int long float double นะครับ ส่วน boolean เนี่ย ใช้ได้แค่สองอันนะครับ ก็คือเท่ากับกับไม่เท่ากับ ใช้พวกนี้ไม่ได้นะครับ ต่อไปอะไรอีกตัวดำเนินการแบบตรรกะนะครับ ใช้ boolean เท่านั้นนะครับ คือไม่นะครับ กับ and or และหรือนะครับ and or และหรือนะครับนี่ค่าของมันที่ได้ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ การใช้ and และ or นะครับ ซึ่ง เดี๋ยว ในบทต่อๆไปนะครับ เราจะนำเนี่ยตัวดำเนินการพวกนี้ไปใช้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะเข้าใจยิ่งขึ้นนะครับ เดี๋ยวรอดูบทต่อไปเลยนะครับ